ข้อความที่ 41 โลกแห่งความเป็นจริงมีลักษณะคล้ายๆกับน้ำมากๆ สิ่งที่เรียกว่าความเป็นจริง หรือโลกแห่งความเป็นจริงนั้น จะมีลักษณะคล้ายกับน้ำมากๆ คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนหรือผันแปรไปเป็นรูปทรง และรูปร่างต่างๆได้มากมาย ขึ้นอยู่กับสภาวะและพลังงานของมัน มันสามารถที่จะเป็นของแข็ง ที่แข็งเหมือนน้ำแข็งก็ได้ มันสามารถที่จะเลื่อนไหล ที่ไหลเหมือนของเหลวก็ได้ และมันก็สามารถที่จะไร้รูปร่าง รูปทรง และเบาบาง เหมือนไอน้ำก็ได้ด้วย มนุษย์โลกส่วนใหญ่ อยากให้ความเป็นจริง หรือโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเอง อยู่ในสภาวะแช่แข็ง แต่ว่าโลกแห่งความเป็นจริง มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ เป็นความหลากหลายรูปแบบ แต่ยังไงก็ตาม มันก็ยังเป็นโลกแห่งความเป็นจริงอันนั้นอยู่ เหมือนกับน้ำ ที่แม้ว่าจะอยู่ในสถานะของแข็ง ของเหลว หรือไอน้ำก็ตาม มันก็ยังคงเป็นน้ำอยู่ดี นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะ ที่แสดงให้เห็นว่า มิติที่3ของพวกคุณ สามารถตอบสนอง และก็กำลังตอบสนอง ต่อความเชื่อ และต่อพลังงานที่ถูกฉายออกมา จากความคิดของพวกคุณ และต่อลายเซ็นทางพลังงานของพวกคุณ และต่อความเข้าใจของพวกคุณ ที่มีเกี่ยวกับว่าอะไร คือความจริงสำหรับพวกคุณอย่างไรบ้าง แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถูกเนรมิตออกมาบนจอภาพยนตร์ของเกมสามมิติแห่งนี้อย่างไร ตอนนี้มนุษย์โลกเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตัวเอง เกี่ยวกับว่าอะไรคือความเป็นจริงแล้ว และเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว โลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขา ก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ แล้วก็กำลังขยายความตระหนักรู้ของตัวเองออกไป มากขึ้นเรื่อยๆ จนครอบคลุมไปถึงการรับรู้ใหม่ๆเหล่านี้ด้วย พวกคุณและคนอื่นๆ กำลังเริ่มที่จะมีสติสัมปชัญญะ รับรู้ว่า และมีความตระหนักรู้ว่า พวกคุณคือมนุษย์โลกหลากมิติแล้ว แล้วก็จะเหมือนกับการขึ้นบันไดนั่นแหละ ที่แต่ละขั้นที่สูงขึ้น พวกคุณก็จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้กว้างไกลมากขึ้นเรื่อยๆ ตามไปด้วย The Team Morning Message.